5 6 7อ๋ออ้าวไม่เป็นไรนี่มันแถมไอ้นี่มัน
มาร์กลงไหมมาร์กลงไหม
ได้ไหมเดี๋ยวดูหลังให้
แถมไอ้ซันมันแถม
ขาดไหมเนี่ยสรุป
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
โอเค
เออ ไอ้ซันมันแถม
โอ้โห
โอ้ย
เว้ย
คม
เท้าซ้ายด้วย
ยิงคมมาก คือต้องปิดไม่ให้ยิงอ่ะพี่ จังหวะเขาง้างอ่ะ
อืม
ไอ้ลูกไอ้เด่นจะเล่นเปล่าล่ะ ลงได้ใช่เงี้ย
ตัวแถมไหมตัวแถม
แถมได้มา
เออสวย เอ้ย
อุ้ย
โอ้รู้ทันอีก ไม่มุม
ไม่เบาเลยนะ อ๋อ สีเหลืองเหรอ ก็จะ จานเก่งจะลงมาแทนผมเลย
มาไหมจันเก่งมาไหมได้นะได้นะ
เอามาเลย7มาเนี่ยขาดคนพอดีเลยอ่ะ ก็จะมานะ มาเลยมุดมาเลย
ไม่มี7ใช่ไหม
ก็มีครบแล้วก็เนี่ยถ้าอาจารย์เก่งมาคนก็ครบอ่ะ7รวมประตูก็8
ยิงไกลอ๋อไม่ยิงเว้ย เกรงใจเพื่อนบ้างนี่
ไกลอยู่นะไกลอยู่ไกลอยู่
<laughs> ไม่อยากยิงเยอะ
เออแม่งเล่นอย่างนี้สิวะ เอออย่างนี้แหละ
เฮ้ย ธงส่งอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันนี้เลยแปลกจริง
คลึงเยอะไม่ได้บอลบอกคลึงเยอะไม่ได้อันนี้
มาเออ อ๋อคือรองเท้าไม่ถนัดใช่ไหมหรือยังไง
มันก็รองเท้าใส่บ่อยอยู่นะ เห็นใส่บ่อยคุณเนี่ย
เฮ้ย
เอาบอลจับบอลแรกไม่ค่อยได้
เดี๋ยวที่
ดู
เรียบร้อย
ดูเนียนตามากเล่นแหม
สุดยอดเลย เอากันเนียนกิ๊บ
ชิงกันดีเว้ย เฮ้ย โอ้มันอยู่ผิดฝั่งอยู่ฝั่งขวาก็คลึงยากดิ ปกติต้องอยู่ฝั่งซ้ายแล้วคลึงนี่
อืม
เออคลึงก็เข้าในไง
เออก็มีส่วน
ปกติมันคลึงออกข้างนอกปกติอะ
ก็มีส่วน
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
ไอ้เสื้อเหลืองนี่นักบอลเก่าเลยรู้เลยเนี่ย นะมันดูทางบอลดูอะไรรู้เลยนะ
จ่ายบอลดี
จ่ายบอลดูช่องดูอะไรถ่ายนะ
ไม่ค่อยวิ่งมาก
ไม่ต้องวิ่งเยอะใส่ ถ้าแรงมันเยอะมันจะวิ่งเยอะแรงอาจจะยังไม่ค่อยมีเนี่ยเดินละ
ไม่รอดไม่รอด
เออ แต่ไม่วิ่งเลยก็ไม่ดีนะ ไม่ตามบอลแม่ง เนี่ย
โอ้
โอ้โห
ไหน
สวยไหม
นิดเดียวเอง อ้าว ไอ้นนท์ไม่เอ้ยไอ้กุลไม่มาเนี่ยพี่ มาคนเดียวเหรอนนท์ เบอร์10นี่ มาคนเดียว นั่นแน่โอ้โหย
โอ้โห เนี่ยอะไร
เอาลูกนี้เข้านะมึงลูกนี้เข้านะ
เฮ้ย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 
ท่าไมโล
มึงสวย
เฮ้ย
ไอ้โดนยิง
แม่มันร้ายไว้ลูกนี้
สไตล์สไตล์บราซิเลียน
เฮ้ย อันนั้นตั้งใจปล่อยปะ หนีเด็กเหนื่อย โอ้เด็กมันไม่ปล่อยเลยเว้ยวิ่งไล่เลย ลอดขา ตู่มันแผ่วนี่หว่าไม่ยิงแล้วนี่ อ๋อยิงอยู่
ยังไงไม่ยิง
<laughs> ยังแรงอยู่เลยนี่หว่า
เจ็บขาตรงไหนวะอย่างเงี้ย ยิงเงี้ยมีเจ็บไม่เรียกเจ็บขาเหรอวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไงพี่ หายแล้ว
สวย จันเก่งมาปะเนี่ย ตัวไหนวะ
ไม่รู้ ไปจัดการ
ยังเล่นอยู่เลย
อะไรอยู่เมื่อกี้
ในสนาม
อ๋อยังเล่นไม่เสร็จนี่
เขา วางแผนอยู่
ต้องยืมเซนเตอร์มาช่วยสักคน นี่ชุดอะไรนี่ชุด Transformer เหรอบับเบิ้ลบี
กี่ขวบแล้วเนี่ย อ๋อ
อนุบาลสอง จะขึ้นอนุบาลสาม
แกเล่นหรือแกเป็นกรรมการวะ
ไม่รู้เลย
อ๋อแกเล่นนี่
น่าจะเล่น
จันเก่ง น้ำไหน
อุ้ยอย่าทิ้งสิ
มาเลยเนี่ยแต่แล้ว
<laughs> แซวเฉยๆ เฮ้ยมีตุ๊กตาตัวเก่งมาด้วย
ตุ๊กตาน้อง <laughs> ติดตั้งแต่เด็ก ขาดไม่ได้เลย
เฮ้ยเล่นตุ๊กตาไม่ดีนะ
ติดครับ
ยาวแล้ว
คลึงไหมไม่คลึงเว้ย คลึงไม่ได้คนละฝั่ง อุ้ย
อ่า
ยิงหรือส่งวะ
ยิงยิงยิง
ยิง มาลูกตายครับลูกตาย เหลืองวางครับเหลือง ออกว่ะส้ม
เจอน้ำเงิน โอ้โหสวยอุ้ย
เสร็จ
จับบอลไม่ทัน